ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะฮะที่เราจะมาพูดถึงเอ่อเรื่องของพลังงานกันนะฮะวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับเรื่องของพลังงานหยินแล้วก็พลังงานหยางนะฮะหรือว่าในทางสากลเนี่ยเราเรียกว่าพลังงาน feminine แล้วก็พลังงาน masculine นะฮะซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยมีลักษณะอย่างไรเอ่อคำว่าหยินกับหยางเนี่ยพวกเราเคยได้ยินกันมานานละจากเอ่อเมืองจีนเป็นศาสตร์ของฮวงจุ้ยจีนเนี่ยเราก็จะพูดกันถึงเรื่องของหยินและหยางทีนี้ความว่าหยินและหยางเนี่ยสภาวะมันเป็นยังไงนะฮะสภาวะหยินเนี่ยเป็นตัวแทนของความมืดนะฮะหยางก็เป็นตัวแทนของแสงสว่างนะฮะในหยินก็มีหยางในหยางก็มีหยินเราจะสังเกตว่าลักษณะวงกลมๆของ เอ่อสัญลักษณ์ของหยินหยางเนี่ยก็จะมีเป็นคล้ายๆโค้งๆตามรูปภาพนะฮะ นี้ในด้านสีขาวเนี่ยก็จะมีจุดสีดำ และในฝั่งสีดำเนี่ยก็จะมีจุดสีขาวหมายความว่าไงหมายความว่าในความมืดถ้าไม่มีอะไรเลยเราจะมองอะไรไม่เห็น ถ้าเราต้องการที่จะเห็นเราก็ต้องจุดเทียนขึ้นมาเทียนตัวนั้นก็เปรียบเสมือนจุดสีขาวๆที่อยู่ท่ามกลางความมืด แต่ในในส่วนที่เป็นสีขาวเองเนี่ยเปรียบเสมือนแสงสว่าง แสงสว่างเองเนี่ยทุกครั้งที่มีแสงสว่างสาดเข้ามาที่ไหนที่นั่นก็ย่อมต้องมีเงา ก็คือจุดดำๆที่อยู่ในวงสีขาวเพราะนั้นสภาวะหยินกับหยางเนี่ยก็เปรียบเทียบแล้วนะฮะก็หยางนี่ก็เป็น สภาวะที่มีแสงสว่างหยินก็จะเป็นความมืดถ้าในศาสตร์ของไพ่ทาโร่เนี่ยหยางก็เป็นตัวแทนของไพ่ The Sun ส่วนหยินก็เป็นตัวแทนของเอ่อไพ่ The Moon นะฮะ มีอะไรครับในศาสตร์ของไพ่ทาโร่เอ่อหยางก็เป็นตัวแทนของเอ่อ The Emperor นะฮะหยินก็จะเป็นตัวแทนของ The Empress นะฮะครับผมทีนี้แปลว่าอะไรแปลว่าโดยรวมๆเนี่ยพลังงานหยินกับพลังงานหยางเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าพลังงานหยินเนี่ยเป็นตัวแทนของพลังงานที่เป็นเพศหญิง พลังงานหยางก็เป็นพลังงานเพศชาย นี่ ทุกๆอย่างที่อยู่ในโลกและในจักรวาลเราเนี่ยมันมีสองด้านเสมอเหรียญย่อมมีสองด้านนะฮะผมไม่ได้บอกว่าด้านไหนเป็นเป็นหยินเป็นหยางนะฮะเรามาดูกันนะฮะเอ่อในในศาสตร์ของพลังงานเนี่ยมันมีหยินกับมีหยาง นะก็เป็นขั้วบวกกับขั้วลบสนามแม่เหล็กก็มีขั้วบวกกับขั้วลบนะฮะมีเกิดกับมีตายนะมีผู้ชายมีผู้หญิงมี divine masculine แล้วก็มี divine feminine นะมีความสุขมีความทุกข์ มีเปิดกับมีปิด ทีนี้ในวงการ ไอ ที หรือดิจิตอลที่พวกเราใช้กันเนี่ย มันก็มีเอ่อ coding ต่างๆที่อยู่ในดิจิตอลหรือว่าในคอมพิวเตอร์เราเวลา coding เนี่ย รากของโค้ดมันก็จะเป็นรหัสศูนย์กับหนึ่งก็เป็นเปิดกับเป็นปิดเหมือนกันนะฮะทุกอย่างเนี่ยก็จะมีสองด้านกลางคืนกลางวันนะฮะ ทีนี้เรามาดูว่าสภาวะหยางเองเนี่ยคืออะไรและสภาวะของหยินคืออะไรผมลองยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะ ในจักรวาลอันว่างเปล่าเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยณวันที่จักรวาลว่างเปล่านานแค่ไหนเราก็ไม่ทราบนะฮะเอ่ออันนั้นเป็นสภาวะหยิน เอ่อตามทฤษฎีที่เรารู้กันมาก็จะมีการระเบิดของ Big Bang การระเบิดของ Big Bang จากสภาวะหยินก็ถูกเปลี่ยนเป็นสภาวะหยาง พอ Big Bang ระเบิดเสร็จปุ๊บ ฝุ่นก็กระจายไปแล้วเกิดการค่อยๆรวมตัวเป็นดวงดาว การค่อยๆรวมตัวตรงนั้นก็จะเป็นสภาวะหยิน พอเกิดเป็นดวงดาวขึ้นมาแล้วเนี่ยเริ่มเกิดมีวงจรของสิ่งมีชีวิตในดวงดาวนั้นๆ เห็นไหมเป็นการก่อกำเนิดจากหยินก็เปลี่ยนมาเป็นหยางอีกทีหนึ่งพอสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมา วันหนึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็ตายไปก็กลับไปสู่สภาวะหยินอีกทีหนึ่งนะฮะมันเป็นวงจรแบบนี้หยินกับหยางจะเกิดสลับด้านกัน นะครับผมหรือว่าลองยกอีกอีกสักตัวอย่างนะฮะเออเราไปปลูก ผักบุ้งนะการปลูกผักบุ้งก็เป็นหยางก็จะเป็นต้นต้นผักบุ้งก็จะงอกขึ้นมานะครับมันออกงอกออกมาถ้าเราไม่ทำอะไรเลยผักบุ้งนั้นก็จะวันหนึ่งก็จะค่อยๆตายไปกลายเป็นสภาวะหยิน แต่ถ้าเราไปตัดผักบุ้งมาแล้วเราไปตัดเอาไปผัด ผัดขึ้นมากลายเป็นผักบุ้งผัดผักบุ้งจานหนึ่ง ผัดผักบุ้งจานนั้นอ่ะจะมีสภาวะหยาง เพราะทำไมถึงหยางเพราะคนเอาไปกินปุ๊บก็อร่อยอิ่มเป็นสภาวะหยาง นะฮะ พอขับถ่ายออกมากลายเป็นหยินอีกละ มันจะสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ ซึ่งในในทางฮวงจุ้ยจีนเองเนี่ยจะมีพูดกันถึงเรื่องของเอ่อการ ปรับปรุงสถานที่ สถานที่ทำงานต่างๆให้มีสภาวะหยางเยอะๆเพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการสภาวะหยางเพราะอะไรเพราะว่าเอ่อ จะได้กิจการจะได้เจริญก้าวหน้าแปลว่าหยางเนี่ยคือสิ่งที่มนุษย์ทำ หยินถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันจะค่อยๆเสื่อมถอยไป มนุษย์จะเกิดเป็นพลังงานหยางเพราะอะไรฮะต้องต้องมีการกำเนิดขึ้นมานะฮะแต่ถ้าหลังจากเกิดมาแล้วจะค่อยๆแก่ตายไปกลายเป็นสภาวะหยิน นะฮะครับผมทีนี้เรามาดูอีกเคสหนึ่งนะฮะของเอ่อตัวอย่างเพื่อให้เราเข้าใจของสภาวะหยินกับหยางมากขึ้นเราจะมาลองดูว่าในสถานที่อย่างเอ่อถ้าเรามองเห็นเนี่ยป่ากล้วย ป่ากล้วยถ้าเกิดเราไปเห็นที่ไหนที่มีต้นกล้วยขึ้นเยอะๆนะฮะตรงนั้นน่ะจะเป็นสภาวะหยิน จะสังเกตนะฮะพอเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเป็นรู้บางทีรู้สึกกลัวหรือว่าขนลุกขึ้นมานะฮะป่ากล้วยเนี่ย เป็นสภาวะหยินพอบนสภาวะหยินปุ๊บจิตวิญญาณหรือมิติที่สี่ชอบไปอาศัยอยู่ นะแต่เราเรามาดูมาดูสนามฟุตบอลนะฮะสนามฟุตบอลแดดส่องเปรี้ยงๆเลย จะไม่ค่อยมี จิตวิญญาณหรือว่ามี ภูตผีปีศาจอะไรไปอยู่คนก็จะไปดูฟุตบอลกันเฮโลเชียร์บอลกันเป็นสภาวะหยางกันเต็มเต็มสนามฟุตบอลเลย นะฮะนี่สภาวะหยาง ที่เยอะกับสภาวะหยางที่น้อยเนี่ยมันก็จะส่งผลกับคนเหมือนกันผมจะลองยกตัวอย่างสภาวะหยางที่เยอะเกินไปดูนะฮะถ้าเราอยู่ท่ามกลางสนามฟุตบอลเนี่ย เออเวลาที่แดดส่องมาเราไปยืนตากแดดนานๆเราไหวไหมฮะไม่ไหว ไม่ไหวพอเราก็อาจจะต้องไปถือร่มเงาที่อยู่ในร่มก็เป็นสภาวะหยินแปลว่าอะไรครับหยางเยอะเกินไปก็ไม่ดีหรือเราไปอยู่ในที่มืดๆนานๆไม่มีแสงแดดเลยมันก็ไม่เกิดสิ่งมีชีวิตพืชพันธุ์ก็ไม่เจริญเติบโตสิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้แปลว่าหยางเยอะๆสิ่งมีชีวิตก็อยู่ไม่ได้หยินเยอะๆสิ่งมีชีวิตก็อยู่ไม่ได้เพราะนั้นสิ่งมีชีวิตก็จึงเกิดเหตุการณ์ที่เป็นกลางวันกับกลางคืนอยู่ ตลอดเวลานะฮะซึ่งในทางฮวงจุ้ยจีนเองเนี่ยเราเอาความหยางเนี่ยไปปรับปรุงสถานที่ต่างๆนะซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับความเจริญก้าวหน้าทางวัตถุของโลกที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยว่าเรามีความเจริญก้าวหน้ามาตลอดแปลว่าอะไรแปลว่าโลกเราเนี่ยเจริญก้าวหน้ากันมาตลอดด้วยสภาวะหยางคือมีการก่อสร้างมีการทำอะไรกันขึ้นมาตลอดเวลานะฮะเดี๋ยว อีกคลิปต่อไปเนี่ยผมจะไปพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนยุคของโลกที่มีการกลับขั้วของพลังงานนะฮะจากขั้วบวกเป็นขั้วลบนะฮะจากพลังงาน masculine เป็น feminine เดี๋ยวขอไปอีกคลิปถัดไปนะทีนี้ในส่วนนี้เองเนี่ยก็จะทำให้พวกเราเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของสภาวะหยินกับสภาวะหยางกันมากขึ้นนะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นพื้นฐาน เอาไปพิจารณาเรื่องต่อไปในอนาคตนะฮะทีนี้ในทางสากลเนี่ยเขาพูดกันถึงว่า divine feminine กับ divine masculine divine feminine เป็นพลังงานหยิน divine masculine เป็นพลังงานหยางนะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นคนละแล้วพูดถึงจิตใจละพลังงาน feminine สามารถอยู่ในเพศหญิงเป็นฐานแต่ก็สามารถอยู่ในเพศชายได้ ในทางกลับกันพลังงาน masculine ก็สามารถอยู่ในเพศชายชายได้และก็อยู่ในเพศหญิงได้เช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ในคลิปถัดๆไปเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของการพิจารณาพลังงานของ หยินกับพลังงานหยางที่อยู่ในคนแต่ละคนตามศาสตร์ของดวงดาวหรือศาสตร์ของลัคนาโหราศาสตร์ไทยนี่แหละครับผมซึ่งวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่รวมเอาวิชาของโหราศาสตร์ไทยรวมกับฮวงจุ้ยจีนและรวมถึงเรื่องของกฎเกณฑ์พลังงานต่างๆที่สากลเขาเอามาใช้ดู masculine กับ feminine นะฮะเพราะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวต่อไปคลิปต่อๆไปเนี่ยจะมาให้ความรู้ว่าพลังงานหยางมันอยู่ในสภาวะไหนพลังงานหยินอยู่ในสภาวะไหนในตัวบุคคลอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าหยางเยอะเกินไปก็จะเป็นคนมีอีโก้อัตตาถ้าเกิดหยินเยอะเกินไปก็บางทีก็จะมี ความรักความเมตตาความอ่อนโยนเกินไปเพราะนั้นในในเรื่องของพลังงานหยินและหยางเนี่ยทางจีนเองไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยหรือว่าในศาสตร์ของทางจิตวิญญาณเองเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงการให้มีพลังงานด้านใดด้านหนึ่งเยอะเกินไปแต่เราจะให้ความสำคัญกับการสมดุลของพลังงานทั้งสองด้านให้มันมีความสมดุลกันซึ่งตรงนั้นเองอ่ะก็คือความเจริญก้าวหน้านะคือสภาวะที่ดีครับผมวันนี้เองเนี่ยก็หวังว่าเพื่อนๆก็จะได้ เข้าใจถึงคำว่าสภาวะหยินกับสภาวะหยางหรือสภาวะของ feminine แล้วก็ masculine กันมากขึ้นซึ่งตรงนี้จะเป็นพื้นฐานในการที่เราจะศึกษาเรื่องต่อๆไปในอนาคตได้ครับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านครับผม